สวัสดีครับรณชัย
ครับผม
โอ้โหเมื่อกี้ เบิ้ลเป้า
ครับ
สุดยอดมากครับร่างกายตัวนี้เปี้ยเลย
ครับ
เจอคมเพชรภาค4
ครับผม
3ไฟต์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นไงครับรูปเกม
ก็ไฟต์แรกเสมอครับไฟต์สองไฟต์สามชนะครับ
อ๋อคือว่าคมเพชรเจอเรา
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์ยังไม่ชนะเราเลย
ครับผม
แล้วเรา วางเกมวางแผนอะไรไปสู้กับคมเพชรบ้างครับไฟต์นี้
ก็ฝีมือเหมือนเดิมครับ แข้งซ้ายครับ
หลักๆเลยคือฝีมือแข้งซ้าย
ครับ
ตามเกมตามสไตล์เราเลย
ครับ
กังวลอะไรไหมกับการที่เขาได้แชมป์ช่อง7ด้วยไฟต์ล่าสุด
ก็ไม่กังวลอะไรครับ ก็ ไปเรื่อยๆของเราครับ
ลุงแป๊ะวางเกมวางแผนอะไรบ้างไปสู้กับคมเพชรไฟต์นี้
ฟังเกมก็ ให้ดูคลิปที่ชนะเข้ามาครับ ก็ ฝีมือของเราครับ
แล้วอาวุธไหนของคมเพชรที่ทำให้เรากดดันครับ
ก็จุกจิกครับ
จุกจิ
แล้วก็แข้งขวาครับ
กสไตล์ก็ใกล้เคียงกันแต่ว่ามวยคนละทางซ้ายกับขวา
ครับผม
คิดว่าไฟต์นี้จะเอาชนะประเดิมปี65ได้ไหม
ก็จะชนะให้ได้ครับผม
อาทิตย์นี้ชกเปลี่ยนเป็นชกที่อมรินทร์แล้วนะ
ครับ
เป็นคู่เอกนำรายการ
ครับ
สุดท้ายฝากถึงแฟนคลับที่จะติดตามน้องหน่อยครับ
ก็ ฝากถึง FC รณชัยแล้วก็แฟนคลับค่ายมวยแป๊ะมินบุรีครับ ก็วันอาทิตย์นี้จะแจ้งเกิดให้ได้ครับ
ครับผมน้องขอให้โชคดีครับผมครับขอบคุณครับ